สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็พาพี่นูดามาทำอะไรคะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งหน้าทำไร
จะไปเต้น
จะไปเต้นนี่ ไปเลยน้าเมนโรอยู่ยกขึ้นเลยไปค่ะ ครั้งที่แล้วก็เรามาแต่งหน้าแล้วกับน้าเมนนะคะ
ก็ผิด
หรือว่าพี่เมนนะคะ ให้เรียกว่านาหรือว่าพี่เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ลงอย่าเรียกลุงนะคะ
ก็โรคอย่าเรียกลุ่มเลย
ใช่ค่ะใช่
<laughs> เดี๋ยวนาเมนจะเนรมิตให้นะคะ เป็นเด็กที่ช่วยที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการรองพื้นแล้วนะคะ นี่ก็คือกองเชียร์ <laughs> เปียหน้ากามาแล้วนะคะยาย่ามาทุ่งนะคะ ลบมาจากโรงเรียนกันเลยให้มาตรงนี้ก่อน
เธอหน้าเดาไว้แล้ววะที่แม่ไม่มารับอะเพราะว่า แม่กำลังแต่งหน้าให้น้องอยู่
ให้นาเมนโนเตง่าย ตอนนี้ก็พี่หนูดาแต่งหน้าไปได้เยอะแล้วนะทาตาแล้วเริ่มมีวิบวับวิบวับที่ตามีเกมที่เกมแล้วนะ
ตอนป้ายังไม่ถ่ายที่
อ๋อปากยังไม่ทาที่เดียวตาครบทีละขั้นตอนไม่เช็ดที่นะนี่ช่วยขนาดนี้แล้วนะ ตอนนี้พี่หนูดาทำอะไรคะ
ดันผมไม่สวย
อะไรนะนะเจ้าอะ
ไม่สวยก็ไม่แต่งชุด
ไม่ช่วยพอไม่แต่งชุดเดียวรอก่อนแต่เขาต้องทำหน้าทำผมก่อน
ช่วยกันลม
อ่ะตอนนี้ก็มีการป้อนอาหารกันก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าในงานกันนะคะ ต้องเล่รถกันก่อนนะ ก็กำลังจะขึ้นเวทีแล้วใช่ไหมคะ
เรานะคะก็ได้เปิด เวทีแห่งนี้นะคะให้
เต้นให้แรงๆเลยนะยิ้มด้วยนะเข้าใจละไหม
ทุกๆหน่วยงานนะคะ ได้มาโชว์ความสามารถให้กับพี่น้อง พร้อมกันหรือยังคะ น้องๆพร้อมแล้วหากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะชมการแสดงจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลระโนดค่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ตอนนี้พาพี่หนูดามาร่ำนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปเอาเค้กเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่หนูดาซึ่งเราจะไปเอาเค้กกัน พร้อมแล้วไหมคะเด็กๆ พร้อมไปเอาเค้กใช่ไหม ไปเลยค่ะ Let's go นี่ก็เราเดินไปเอารถกันสองคนนะคะ กับพี่หนูดานะตอนเนี้ยส่วนปาอุ้ยกับยาย่าพี่อาน่า ขับรถไปค่ะ เดินมาก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ ไปเอารถกันค่ะ
ใจ
เดี๋ยวเราจะไปเป่าเค้กวันเกิดให้พี่หนูดาเดินเลยมือจูจี้แล้วหนูดา นะจ้านั่งรถสบายไหม เมื่อจูจี้มาถึงรถแล้วไปไปเอาเค้กกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมที่จะเป่าเค้กวันเกิดให้พี่นุดานะคะทำไมวันนี้พ่อจ๋าไม่ได้ไปกับแม่จ๋า
ได้
พอเป็นไข้
มาเป็นไกหนูดาวันนี้ได้เป่าเค้กช่องก้อนนะพ่อจ๋ารู้ไหม
เป่าได้กันแล้ว
ก้อนแรกเป่าที่โรงเรียนของคุณครูพี่บิว
แล้วที่สองมี
เธอให้เพราะว่าพี่นะพี่หนูดาปันปลือไปบอก
แอเวอร์
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเค้กของยาย
ยายซื้อให้
เขากี่ควบในหนูนะปีนี้
กี่ขวบหนูดา
หกขวบหก
ปีนี้วันเกิดพี่หนูดาได้ใส่ชุดเต้ยปีนี้ <laughs> เพราะว่าไปรำมา
ไม่ ไม่เข้ากับธีมเลย
<laughs> พอจะจุดไฟเลยนะ ว้าว
น่ารักอ่ะ
หนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you.
birthday to you
Happy birthday.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
เป่าเลยเป่า
โอ้ยมันแรงแรง เอ้ย
ข้อปอนปู
ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้เรียนเก่งๆไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ดื้อกันละนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
อืมไม่ดื้อไม่ซนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าฆ่าอย่าป่วยนะคะ
ให้พี่เรียนหนังสือเก่งๆไม่เจ็บไม่ไข้นะลูกนะเลือกดูดก้าวได้เรียนนะคะคนช่วยของปา
<laughs> ไม่ดื้อก็พอแล้วสำหรับแม่จ๋านะคะ แล้วก็อ้ามทำหน้าบูดก็พอแล้วกับแม่จ๋านะคะ โอเคค่ะ
เชียนะ
เปียหน้าไว้พร
ขอให้หนูดามีความสุขสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆให้สอบได้ที่หนึ่งแล้วก็เออให้เต้นสวยๆว่าเดิมนะ
<laughs> โอเคนั่นนั่นนั่นได้แล้วเอาวันของขวัญลายก็เลยไหม
ให้เลย
เออ อันนี้อะไร
เบบี้ที
เปียหน้าทำเองเหรอหรือว่าใครทำ
ทำที่โรงเรียน
โอ้จริงเหรอเนี่ยมาดูดิทุกคน โอ้ นี่ทำเองนะเป็นพิธีนะดูนะ <laughs> อันนี้คือ
เชียน่าจะทำตากิ้งแต่ว่ามันติดแข้งเอา
อ๋อจับตากิ้งโอเคเอาตึงต่อไปอ๋อน้องนะจ้าแล้วเอาไปนะจ้าเข้าไปแก่ๆเข้าไปแก่ๆเอาอวยพรก่อน
ถ้าให้เวลามีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วเวลาเรียนเก่ง
อ่าถึงกองวันกองวัน
หลาย
<laughs> คืออะไรอันนี้
กำไร
มันมีความหมายว่าเพื่อ
ไม่มีสักอย่างหนึ่งเลยกา
มีความหมายว่าเพื่อ
แม่
มีความหมายว่าอ๋ออ๋อนี่ไปออกขวบนั่นแม่นะจ้ามาทับสิบกลางเมเมื่อกี้นะจ้าว่าแม่จ้าพี่รักแม่แหละแต่ว่าเนี่ยพี่นะจ้าทำให้แม่จ้าแต่วันนี้เป็นวันเกิดของพี่นุดานะจ้าขอเอาไปพี่นุดาก่อนเอากินเค้กกันได้ค่ะ
หกขวบเออหกขว บ เรียนนี่ให้เวลาหน่อย
โอเคค่ะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝาก
ตามนะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะคะบ๊ายบาย